ขอขอบคุณ Hello Solar Monkey Direct อ้าปากค้างสตูดิโอ สวัสดีครับโชคดีมีชัยภูมินะครับกับอาจารย์โอนะฮะวันนี้นี่เรามาที่ที่ไหนนะระยอง
สวัสดีครับ อ่า ครับผม อ่า ระยอง
ระยองนะอยู่กับพี่จุ๊บพี่จุ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
อืม
หันหลังให้เงิน
ใช่
พี่จุ๊บรู้เรื่องไหมว่าบ้านหลังนี้หันหลังให้เงิน
ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าพอเราเข้ามาอยู่อะ
อ่า
บ้านหลังเนี้ยคือมีอะ
ครับ
มีเยอะเลย
ครับ
ครับ
จนลูกสาวของบ้านหลังเนี้ย ชื่อ คือพอพี่เขาเสียไปเนี่ยเหมือน เหมือนมันถอยหลังลงเรื่อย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 แล้วก็มีแต่เรื่องเสียเงิน เสียเงินเสียเงิน
ครับ อ่าฮะ
ประมาณนั้น
และการเงินก็ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลยค่ะ
แย่เลยดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงทั้งทั้งที่โอ้โหนี่ติดถนนนะครับติด
ใช่
ใช่กระแส
ถนนนะตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรครับ
กระแสดีด้วยนะ
อ่าตรงนี้ถนนอะไรพี่จุ๊บ
อืม ราชบำรุงค่ะ
อ่ากระแสดีไหมอาจารย์โอ
อ่า มองเงี้ย กระแสดีตอนแรกผมเดินเข้ามานะพี่เจ
ครับอืม ครับ
เอ๊ะ บ้านนี้มีปัญหาอะไรเนี่ย
อืม
ถนนคนอะไรต่างๆนานากระแสก็มานะ
ครับ
แล้วทางเข้าก็ไม่ได้เก๊เลย
อืม
อ่าฮะ ใจผมเดินเข้ามาผมคิดว่าหน้าบ้านอยู่นี่
อืม
อืม
กลายเป็นหน้าบ้านหันหลังให้กระแสหมดเลย
<laughs> กลายเป็น ให้กระแสกระแสก็คือหันหลังให้ถนน
อ่าฮะ
หรือกระแสดีๆเรานี่แหละเพราะ
ครับอ่ะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังดีกว่าเนาะอาจารย์โอนะมานี่นะตรงนี้คือกระแสที่อาจารย์โอบอก
อ่า อ่า ใช่
อ่ากระแสที่อาจารย์โอบอกก็คือเป็นเส้นทางของน้ำอ่าถือว่าเป็นเส้นทางของน้ำ
ของน้ำ ใช่กระแสที่ไหลมากระแสไม่ว่าจะเป็นสักมอเตอร์ไซค์รถยนต์
อ่า ครับอืม
แม้แต่กระแสหรือน้ำฝนอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะมาทางนี้
โอเคเพราะนั้นเนี่ยถ้าบ้านหันให้กระแสคือหันทางไหนพี่จุ๊บอันนี้สอนคนดูด้วยกัน
อ่า
อ่าถ้าจะหันให้กระแสกระแสอยู่นี่
แล้วก็ต้องหัน
เราก็ต้องหันหน้าออกไป
หันหน้าบ้าน
หันหน้าเข้ามาทางนี้
นี่ใช่ไหม
ใช่
อ่า
อ่าเพื่อให้กระแสมันเข้ามา
อยากได้ตังค์ไง
อืม อ่า ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ากระแสของการเงินเรา
ครับ
อืม
เนี่ยสิ่งที่ดีเนี่ย
ครับ
คือประตูเนี่ยเหมือนปากเราก็รับแต่สิ่งที่ดีๆ
อืม
อืม
อ่าในรายการเราก็จะพูดเสมอนะพี่เจนะ
ครับ
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดให้หันหลังให้เนี่ยแล้วสิ่งที่ดีมันจะเข้ามาได้ยังไง
อืม
อ่
อืม
นั่นไง
าเพราะนั้นทุกคนก็บอกว่าอ้าวนี่ไงทางเข้าบ้านไงไม่ใช่กระแสเหรอ
<coughs> อ่า ใช่
ผิดครับนี่ทางเข้าบ้านปากของบ้านเราอยู่นี่ครับ
อืม
อ่าไปดูครับไป
มา
อืม
ดู
ดูนี่นะเรามองเส้นตรงมานะ
<coughs> อ่าฮะ
เรามองเส้นตรงมา
อือฮึ
นี่ครับอันนี้เนี่ยเหมือนหน้าบ้าน
ตอนแรกผมก็คิดว่า
ตรงนี้เหมือนหน้าบ้าน
ตรงนี้ผมคิดว่าตรงเนี้ยหน้าบ้าน
อ่า
อ่าฮะ
อ่านี่หน้าบ้านอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
เปล่าไม่ใช่
นี่ครับประตู
อ๋ออยู่นี่ครับ
กระแสอยู่ไหนพี่จุ๊บขออีกทีชี้ให้ดูหน่อยกระแสอยู่ไหนกระแส
อยู่ทางนี้
กระแสมาจากทางไหน
กระแสอยู่ไหน
มาจากทางนี้ค่ะ
เรากำลังหันหลังให้กระแสอยู่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อ้าวแล้วเงินมันจะเข้าได้ยังไง
อ่า
อืม
อ๋อแล้วมีมีที่ไม่รับด้วย
อืม
นู่นครับข้างในนู่นเลยพี่เจ
ครับ
อืม
ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เอง
หันหลังให้กระแสอีกด้วย
ใช
อืม่
เพราะฉะนั้นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหน้าบ้าน
ปั๊บหน้าบ้าน
ไม่มีอะไรรับเลยมีตี่จู้เนี่ยแหละครับ รับอยู่องค์เดียว
อ่าตีจู้ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะตั้งอย่างนี้
ครับ
อ่าบอกกันตรงๆเลย
อืม
อืม
อ่าเพราะว่าเทภูมิ มันเสีย
ครับ
ก็ตีจู้ก็ไม่มีพลังงานที่จะมาช่วย
อ่าฮะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วหลักของประตูบ้านเนี่ยจริงๆเราต้องหันออกไปหน้าบ้านเพื่อรับกระแส
ครับ
อ่าฮะโดยใช้องศาที่ถูกต้องนะครับแต่ก็หันหลังกระแสมันฝั่งนู้นมันเปรียบเสมือนหลังบ้านพี่เจ
อืม ครับ
มันกลับกันเลยสมมติว่าเรามีเงินเนี่ย
อืม
อ่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่มาถึงเราเนี่ยมันก็จะค่อยๆหมดค่อยหมดค่อยหมดมันไม่มีเข้า
ออกอย่างเดียว
ออกอย่างเดียวอาหารแล้วยิ่งบ้านตกยุคด้วยพี่เจ
อืม ครับ
อันนี้แหละสำคัญเลยเพราะฉะนั้นถ้าตกยุคเมื่อไหร่การเงินเข้ายากแล้ว
อืม ครับผม
อ่าฮะเพราะฉะนั้นพอเรื่องเปลี่ยนยุคมาแล้วปีนี้เปลี่ยนเป็นยุคเก้าแล้วเกิดอันนี้ประมาณกี่ปีนะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
ปกติยุคแปด
อ่ะ แล้วบ้านหลังหน้าที่ทุบออกไปเนี่ย
อ่า
ทุบไปกี่ปีแล้ว
โอ้ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
สิบกว่าปี
ยี่สิบ เพราะว่าทีแรกอ่ะมันเป็นบ้าน
อืม
บ้านบ้านไม้แล้วก็ทุบออกเพื่อที่สร้างตรงนี้
ครับ
อืม
ต่อมา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทีแรกมันเป็นบ้านไม้แล้วก็ไปทำข้างหลัง
อืม
อ่า
พอทำข้างหลังเสร็จพอเริ่มมีหญ้าก็ทุบตรงนี้ออกเพื่อที่จะเชื่อมเป็นหลังเดียวกัน
ครับ
อืม
อืม อ่ะ อันนี้เห็นแล้วนะกระแสเมื่อก่อนบ้านไม้อยู่นู่นหันหน้าไปทางไหนครับ
อันนี้ อ่า
อันนี้จุ๊บไม่ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่า
มันได้ฝั่งนู้นพี่
เออนี่ต้องถามแฟน
หันหน้าทางนู้นเนาะ
ใช่บันไดอยู่ฝั่งนู้น
นี่เลยเขาอยู่ตั้งแต่เกิด
อ่ะแปลว่าเมื่อก่อนพี่จุ๊บจำได้ยัง
อ่า
ที่ผมบอกว่ากระแสอยู่ไหน กระแสอยู่นู่น เมื่อก่อนบ้านหลังนู้นหันหน้าไปทางนู้น
อ่าค่ะ
แปลว่าบ้านหลังนู้นเนี่ยหลังเก่ารับกระแสกว่า
อืม
แล้วมันอีกอย่างนึงค่ะพี่เจคือเมื่อก่อนอะตรงเนี้ยไม่มี
ครับ ตรงนี้ไม่มีอ่า
กระจกห้องกระจกนี้ไม่มีมันจะมีประตูที่
ครับ
อ่าฮะ
อ่า
บอกอาจารย์ว่าเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปจะเจออีกประตูนึงอะ
อ่า
อ่า
ก็คือตรงนั้นอะคือประตูบ้าน
ฮะ
นี่คือประตูบ้านอีก
นี่แหละค่ะประตูนี้เลย
อีกหลังหนึ่ง เป็นประตูซ้อนประตู
โอ้โห
เขาเรียกอะไรซับซ้อนใช้คำว่าซับซ้อนแล้วกัน
อ่าฮะเป็นเขาวงกตเลยนะงานนี้
อ่าเป็นของกฎ อ่ะ อันนี้ส่งผลยังไงอาจารย์โอ
โอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยต้องมีประตูเดียวหรือประตูหลักที่เหลือก็จะเป็นประตูซอยหรือประตูย่อย
ครับ อืม
งั้นในประตูเนี่ย ถ้ามีประตูจากประตูหลักแล้วเนี่ยกระแสที่เข้ามาจากปากเข้าปากเนี่ยของประตูอ่ะเขาเรียกว่าประตูแรกของเราเนี่ยก็ต้องมากระจาย
อืม
อ่ากระจายไปทั่วบ้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าถึงมีประตูแบบเนี้ยเป็นประตูแรกอ่าดูดูนะ
ครับ นี่ครับ มาดู มีประตูนี้ มีประตูนี้
อือฮึ
อ่า
เพิ่มมาอีกตอนนี้กลายเป็น
ครับ
เหมือนผังซ้อน
ครับ
ตรงเนี้ยที่ที่จุ๊บมาอยู่อาจารย์ตรงเนี้ยมีแล้ว
เป็นผังซ้อนละ อืม
อืม
แต่ตรงเนี้ยยังไม่มี
อ๋อนี่มันทำใหม่
ใช่ค่ะคือตรงเนี้ยจะโล่งเลยเป็นเหมือนกับที่นั่งรับแขกนั่งจอยกินข้าวกินกาแฟ
อ่า อ่า แปลว่าบ้านหลังนี้เคยเปิดประตูนี้
ใช่
แล้วได้เงินมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
พอหลังจากปิดช่องนี้ปุ๊บทันที นั่นคือการปิดทางเข้าของเงินทันที
เงินหายเลย
หายค่ะอาจารย์
ลองไปไล่ดูนะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ
อ่า อืม
แต่ว่ามันจะมีอีกประตูนึง
ครับ
ซึ่งทะลุไปห้องย่าได้
อ่า
อยู่ตรงห้องพระ
อ่า
โอเคแต่บ้านทั้งหมดเชื่อมกันหมดใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคอ่ะครับ
คนแก่พี่นะ
ปิดเลย
อืม
อยากจะมานอนนี่ก็มานอนอยากนอนอะไรกูก็
อ่า
อืม
นอนอยากจะสร้าง
ครับ
คือ
ห้องน้ำกูก็สร้าง
คือตอน
อืม
อยากจะเจาะไอ้นี่กูก็เจาะ
นั้นน่ะ
อ่า
อืม
อยากจะมี
ปู่เขาป่วยฮะ
อ่างล้างมือก็เนี้ยอ่ะกูก็ทำเงี้ย
ครับ อ่า
ป้าเขาเป็นคนอย่างเงี้ยพี่ง่ายๆเราก็ตามใจเขา
คือตอนนี้คุณป้าเสียใช่ไหมฮะ
อยู่ครับ
ใครใครที่เสียไปนะ
อยู่ค่ะ ปู่ค่ะ
ปู่
ลุง
อืม
คุณ
คุณลุง
อืม
ลุงคุณลุงนอนไหน
เสียไปปีหก คือตอนแรกอะตอนที่ท่านเริ่มป่วยจะนอนตรงนี้
อ่า
แล้วทีนี้มาติดโควิดจากคนในบ้านนี่แหละ
ครับ
แฟนก็เลยไปทำห้องข้างหลังพี่เจ
อ่ะขอดูหน่อยครับ
ห้องห้องที่ปู่อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คืออยู่ด้านหลังเลย
มานี่เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูอาจารย์โอพอดีผมเห็นพอดีโอ้โห
พี่พี่เจต้องเดินเยอะหน่อยเดิน
เอาโอ้โหนี่ผมงงกับบ้านหลังนี้นะ
โอ้โห
ก็บางคนเข้ามาเขางงเลยเขาก็
มา
โอ้โห
จะออกประตูไหนไง
โอ้โหเนี่ย ไฟขนาดนี้
อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดประตูนี้ให้ดูนะครับ
ซึ่งเราทำไว้เพื่อเวลาพาปู่ไปโรงพยาบาลนะคะ
นี่นะฮะ
อืมโอ้โห
ให้สะดวก
นี่ครับคุณปู่เจออะไรบ้างพี่โอ
โอ้โห นะครับสามเหลี่ยมเลยดาวไฟ
อ่า
เจอแล้วหนึ่งอย่างนะครับเสาไฟฟ้าก็เข้ามาแล้วกระแสด้วยนะกระแสด้วยนะ
นี่เราจะเห็นนะ รถกระแสวิ่งเข้าชนนี่นะ
วิ่งกระแทกกระแทกด้วย
และก็เลี้ยวออกไปนู่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องนี้พัง
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าถ้าเราอยู่ในมุมอับเราปิดหมดทุกอย่างเลยทำซอกซอยในบ้านเยอะเนี่ยมันไม่ดีเพราะกระแสมันไม่ไปและอย่างหนึ่งสุขภาพคนในบ้านก็จะเสีย
อืม อืม อืม
ใช่
อ่าแล้วคืออากาศเนี่ยมันไม่ถ่ายเทพี่เจ
ครับ
มันไม่ถึง
อืม
ระบบออกซิเจนต่างๆเลยการระบบการหายใจมันก็จะมีปัญหาไปด้วยเราก็ต้องมีทั้งฮวงจุ้ยแล้วก็วิทยาศาสตร์เข้ามา
อืม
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 อ่าปนกัน
เพราะฉะนั้นเอาเรื่องสุขภาพก่อน
อืม
ใครเป็นบ้าง
ชุบก็อยู่
อ่ะใครที่สุขภาพแย่บ้าง
ก็ย่าก็ย่าก็สุขภาพไม่ดี
ครับ
อืม
แล้ว ก็มียายคนที่เลี้ยงลูกค่ะค่ะเขาจะมาที่บ้านตอนกลางคืนมานอนกับลูกตัวเล็กอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงก็
ครับ อืม
อืม
ก็เป็นตุ๊บเองก็เป็น
ครบรอบ สิบ ปี The Sixth Sense คนเห็นผีกับเสื้อรุ่นใหม่ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม cotton อย่างดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พิมพ์สกรีนด้วยระบบ ดี ที จี เพื่อความทนทานสูงสุด ทรง oversize สวมใส่สบาย และคุณภาพดีขนาดนี้ในราคาเพียงตัวละ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล ไปจนถึงไซส์พิเศษอย่าง สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล และ สี่ เอ็กซ์ แอล กันเลยทีเดียวครับถึงใส่แล้วจะกันผีไม่ได้ แต่รับรองว่าได้ความเท่แบบสุดๆ เพราะคุณจะได้ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีของเราให้ได้ไปต่อครับ สั่งซื้อแบบ pre-order ได้เลยทาง คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือ add ไลน์มาที่ แอท ไซน์ The Sixth Sense ได้เลยครับ
ค่าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่า โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะฮัลโหลโซล่า
มาในส่วนของห้องห้องนี้เป็นห้องของใครครับ
อา ครับผม
ห้องของคุณย่าค่ะ
ของคุณย่าอ่ะพี่โอดูโดยรอบแล้วเนี่ยคนที่นอนห้องนี้จะเกิดผลยังไงบ้างครับ
อืม โอ้โฮ นี่นะ ห้องเนี้ย คือจะนอนเนี่ยเวลาจะ เขาจะเอื่อยจะเฉื่อย แล้วก็ข้างบนฝ้าเนี่ยมีเป็นหลุม
อืม
เป็นหลุม เป็นหลุม
นี่นะ
อ่า คือตามความเชื่อของ ส ของ ของฮวงจุ้ยเนี่ยคือลักษณะที่ว่าถ้าเป็นหลุมเนี่ยมา
ครับ
มาโดนตัวเราเนี่ย เรายังเป็นคน เป็นอยู่นะ เรายังไม่ใช่คนตาย เพราะฉะนั้นคนเนี่ยก็จะอืดเฉื่อย ทำอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยกระตือรือร้น หมายถึงว่าจะเหนื่อยง่ายหอบ ก็จะมีสภาวะเหมือนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลา
อืม
อะไรเงี้ย ป่วยใจด้วย
ค่ะ
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
นี่ทั้งหมดเนี่ย สี่ หลุม
อือฮึ
สี่หลุมเลย แล้วก็มีไฟอีก เพราะฉะนั้นถ้าไฟส่องโดนเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาแล้ว สภาวะของร่างกายอวัยวะตรงไหนที่โดนไฟส่องก็จะมีผลของตรงนั้น อ่า
อืม
อืม
และโรคที่จะเกิดขึ้นก็คืออาจจะเป็นโรคมะเร็ง เอ่อ มาเลยอันดับแรก เพราะฉะนั้นผลของกระแสไฟเนี่ยมันก็จะมี
อืม อือฮึ
นะครับตามความเชื่อ
อย่างเนี้ย อย่างเนี้ยโดนเนี่ยอ่ะขาเนี่ยมีปัญหากับขาหมด
อ่าโดนขา
อ่า ทั้งหมด ตรงนี้เนี่ยเข้าตัดลำตัวลำตัวอ
นี่ มาพอดี
อา
่ะคุณย่าสวัสดีครับ
นั่นน่ะ
แกมาป่วยตอนที่สร้างบ้านหลังนี้แหละแล้วแกไปขาย
เก้ายี่สิบปี
ครับ
ของตลาดพี่เจ
อ่าครับ
อืม
แล้วก็แกยิ่งขายของพี่เจ
อ่า
แกล้มไปเลย
อ๋อ
เส้นสมองแบบแบบเขาบอกตีบ
อืม
อ่า เส้นในสมองตีบ
ใช่
นี่ฮะ ทั้งหมดเลยเนี่ยที่โดนตรงหัวเตียงทั้งหมดดูนะฮะ นี่นะ นี่ ขอบนี่ทั้งหมดเลย นี่
อืม
โดนตรงไหนก็เจ็บตรงนั้นนะครับ
อืม
พวกนี้รวมทั้ง
ใช่
อืม
ไฟซาลาเปา
อืม
อืม
อันนี้มีผลหมดเลยครับ
ค่ะ
แอร์ก็มีผล เพราะแอร์อยู่บนหัวนอนเรา อะฮะ ทำให้ตัวเราเนี่ยนอนไม่ค่อยสบายตัว
อ่า
อา อย่างเงี้ยต้อง
นอนไม่เต็มอิ่ม
นอนไม่เต็มอิ่มตื่นมาเนี่ยเหมือนคนแบบว่านอนไม่พอ
ครับ ครับ
จะเหนื่อย อ่า อันนี้เราก็จะบอกก่อนเลยตรง ๆ คือเข้ามาเนี่ยมี ยังมีความชื้น มีความอับอยู่ เพราะฉะนั้นก็
ครับ
ส เวลาคนป่วยหรือคนที่นอนอยู่เนี่ย มันก็จะรับความชื้นเข้าไป เพราะงั้นก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องปอดด้วย
อืม
อ
ครับ
อืม
า นั่นแหละ อือฮึ
ถ้าจะแก้เอาเรื่องที่จะต้องแก้ก่อน แต่แก้ได้ไม่ได้ ไปคุยกันเองในบ้าน
อ่า
อืม
ปิดหลุมให้ได้
ปิดหรือไม่ได้
ปิดฝ้าให้ได้ ย้ายแอร์นิดนึง
อ่า
อืม
นะฮะถ้าถ้าจะให้ดีแอร์มาอยู่ฝั่งนี้
ด้านข้าง
อืม
นะให้แอร์อยู่ฝั่งนี้ของคุณย่า นะครับแล้วก็ปิดหลุมแล้วก็ไฟทั้งหมดเอาออกให้หมดเลย
ขยับใหม่
ขยับให้ไม่ตรงตัวคุณย่าอาจจะมาอยู่แถวนี้ ถ้าปิดหลุมแล้วนะครับ อันนี้ถึงจะดีขึ้น
อือฮึ
อืม
โอเคประมาณนี้อันนี้เฉพาะในในห้องนี้นะ
อ่าก็ประมาณนี้ใช่ ครับ
ส่วนส่วน ประตูหน้าบ้านเอาไปดูประตูหน้าบ้านก่อนไป
อ่าครับผมไป
มาในส่วนของห้องพระนะครับอันนี้เราบอกก่อนเสียไหมอาจารย์โอ
อ่าครับ อ่า เสียครับ
ทำไมเสียครับ
โอ้โหเพราะพระหันหลังให้กระแส
อ่ากระแสอยู่ไหนพี่จุ๊บชี้ไหมกระแสอยู่นู่นตอนนี้ทุกอย่างเรากำลังหันหลังให้กระแสหมด
อ่า อ่า มันกลับกลายเป็นว่าประตูอยู่นี่และไอ้กระแสที่เราเรียกว่าหน้าบ้านกลับกลายเป็นหลังบ้านแทน
อือฮึ
ดังนั้นหลังบ้านมันก็เลยเสียแล้วสิ่งที่จะเข้าประตูเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ครับ อืม
แล้วมันก็จะวนออกมาทางนี้พี่เจกระแสที่ไม่ดี
ครับ อืม
อืม
อ่านึกออกไหมฮะงั้นมันการถ่ายเทมันเป็นลูปเลยวน มันไม่มีทางที่จะออกไปข้างนอกได้กระจายไปได้ อือฮึเพราะฉะนั้นกระแสให้ดีคือเข้าทางเนี้ยแล้วก็ไปออกหลังบ้านให้มันถ่ายเทออกไป
ครับ
อืม
อืม
อันนี้มันลักษณะของวนเข้า เพราะฉะนั้นเพราะถ้าเป็นอย่างเนี้ยมันจะทำให้คนในบ้านน่ะเจ็บป่วยพี่เจ
อืม
อืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับแล้วส่วนถามถามว่าทำไมเราถึงเจอผีทำไมถึงสมมุติมีคนทำของใส่แล้วทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเราไม่ช่วยหรือ
อืม
อืม
แม้แต่เอ้ยโอ้โหไหว้พระขนาดนี้ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเราเลยไม่ไม่ให้ตามคำขอหรืออะไรเลย
ใช่
อืม
เพราะพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีพลัง
ไม่มีพลัง
ถึงบอกว่าตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยการตั้งพระอย่างนี้แล้วหันหลังให้กระแสมันเจ้าของบ้านพระไม่มีพลังเป็นผู้อุปถัมภ์แล้ว
ครับ อืม
การเงินก็จะแย่ด้วย
ครับ
อ่าอันนี้คือความเชื่อนะ
คืออาจารย์โอแล้วแล้วต้องหันหน้าทางไหนครับอันนี้เหนือ
อ่า
อันนี้ใต้
อ่า
เราจะใช้ชัยภูมิเป็นหลักพี่
ไม่ไม่สนใจว่าทิศไหน
อ่า
อืม
อะไรที่กระแสมาถึงบอกว่ากระแสมาจากทางไหน
อ่า
อืม
อ่าเราก็ต้องไปรับทางนั้นก่อนเป็นหลักเลยเป็นเกณฑ์เลยไม่ว่าจะองศาดีไม่ดีมันก็ต้องไปทางนั้นก่อน
อ่า ครับ อืม
อ่าฮะเพราะงั้นประตูแรกของบ้านก็คืออยู่หน้าบ้านเลยอะไรที่ใกล้หน้าบ้าน
อืม
อ่าแล้วเข้า
ครับ
ถ้าผมมองนะก็คือประตูนี้เป็นประตูแรก
ใช่ประตูเนี้ย
อืม
รับกระแสก่อน
เพราะฉะนั้นอ่ะประตูย่อยอ่ะจะมีกี่ประตูเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้สนใจอันนี้คือใกล้สุดแล้วอ่าเนี่ยจะนับเป็นประตูแรก
อ๋อ มองเป็นประตูแรก
เขาเรียกว่าใกล้กระแส
อืม
กระแสมันก็ดึงเข้าตรงนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนู้น
อืม
แล้วจะดึงยังไงอ่ะพี่เจนะเรามองนะกระแสเข้ามานี่ปุ๊บมันต้องวนอย่างนี้นึกออกไหม
อืม
มันมันมาไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่ตะขออ่ะ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ดังนั้นการที่เราจะเปิดประตูเราต้องมาเปิด
ประตูหน้านี้
ประตูหน้านี้
อืม
เอาจะนับอืม
นะ
อ่ะ
ประมาณนี้นะ
อ่าฮะ
โอเคส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปบอกกันในรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี
แต่ใช่
นะอันนี้คือเอาเรื่องหลักก่อนเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่คือประตูหน้าบ้าน
คือพี่เจตั้งแต่ ป้าอยู่บ้านนู้นน่ะตังตึง
ครับ
แล้วมาบ้านเนี้ยมีแต่เสียตังค์เราก็ไม่รู้นะมันก็ทยอยเสียเสียไปเรื่อยอ่ะตั้งแต่
อืม
อ่า
อยู่มาอยู่บ้านเนี้ยแต่เราก็ไม่รู้นะเราไม่เคย
ครับ
ครับ
นึกเฮ้ยตังค์เรายังอยู่นี่หว่ามันก็ทยอยทยอยทยอยไป
อืม ออกอย่างเดียว
อ่า
เออออกอย่างเดียวพี่เจ
ครับ
มันไม่เข้าเลยอาจารย์โองมันไม่เข้าเลย
อ่านั่นแหละ
อืม
เราไม่รู้ไงว่าเฮ้ยไอ้ไอ้กรรมมันมาแล้วเว้ย
อ่า
เราเราไปคิดว่าเฮ้ยมันมามาเราไม่รู้หรอก
ครับ
มันก็เริ่มทยอยทยอยไป
เคยเห็นมีกระเป๋าตังค์
อ่า
แต่
อืม
กระเป๋าตังค์มันรั่วเราไม่รู้สึกอ่ะ
ครับอาจารย์โอ
อืม
นึกออกไหม
ใช่
อ่า
เราเราไม่รู้หรอก
เราปิดปากไว้นะเราปิดปากไว้แต่ก็ถุงมันรั่ว
อืม ป้านี่มีเงินไม่ใช่น้อยนะ
ครับ
แต่ก็หมดไปแบบไม่น่าเชื่อ
เออ
อ่าเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของฟ้าคนดิน
นะครับผม
ตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่องดินอยู่
อืม
เราเราต้องไปคุยกันเรื่องฟ้ากับคนต่อหลังจากนี้ก็คือเรื่องของรายการ The Sixth Sense เพราะว่ามันมีสิ่งที่มองไม่เห็นจัดการ
ใช่
ฮวงจุ้ยเรื่องนี้อยู่ด้วย
อ่
อืม
ผสมผสานกันอยู่
า
ครับ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าแก้เนี่ยแก้ทั้งระบบ
อืม
อืม
เนาะ ใครที่ดูอยู่เนี่ยเรื่องของประตูบ้านหันหลังให้กระแส
ครับผม
คุณน่าจะมองภาพออกเนาะลองไปปรับเปลี่ยนดูแล้วก็เอาลองไปใช้ดูว่า
ใช่ อ่าฮะ
ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเพื่อรับกระแสได้เหมือนเราอ้าปากให้ตรงอาหารถ้าเราอ้าปากไม่ตรงอาหารเราก็ไม่ได้กินสักทีเพราะนั้น่เราต้องกินเข้าไปให้ได้
ใช่ ใช อือฮึ
พอกินได้มันต้องขี้ออกให้ได้ถ้ากินแล้วไม่ขี้ออกมันก็ท้องอืดเน่าพังอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยลมต้องอะไรนะ
อ่า แน่น ใช่ อ่าลมโฟ
โฟลใช่ไหม อ่า
ถ่ายเทได้ดีอันนี้มันเหมือนเจาะคออะ
ครับผม อ่า
นึกออกไหมบ้านหลังนี้เหมือนเจาะคอเงี้ย
ครับ
อืม
มันอย่างอย่างว่าจุมันมันมันไปไม่ได้
อืม
มันไปไม่ถึง
มันมันเวียนไม่ได้
อืม
มันเวียนไม่ได้
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะพอนึกภาพออกแล้วกันเอาไปปรับเปลี่ยนใช้หน้าบ้านของตัวเองด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะทิศใต้ปีนี้อย่าพึ่งนะใจเย็นๆใจเย็นๆรอปีหน้านะครับ
อ่า ครับผม ครับผม อ่ารอปีหน้ารอปีหน้า ใช่
โอเคครับผมอ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Hello Solar ด้วยนะครับคิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง
ครับผม
Hello Solar แต่ Hello Solar เนี่ยถ้าติดไปปุ๊บนี่
ครับผมช่วยเลยนะ
ถือว่าช่วยเลย
ช่วยเลยเห็นเห็นทันตาค่าไฟลด
อ่า ครับล่าสุด ลดแน่นอนล่าสุดผมไปติดที่เอ่อชัยนาทมา
อือฮึ ครับผม
เป็นร้านโชห่วยครับแล้วก็มีปั๊มน้ำมันให้เติมด้วย
อืม อ๋อ
ค่าไฟประมาณหมื่นกว่าบาท
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่รู้แต่เห็นแล้วครับว่าการใช้ไฟระดับ
ยังไม่รู้
เจ็ดถึงแปด กิโลวัตต์
อ่าฮะ
ทั้งวัน
อือฮึ
และลองคิดดูว่าเราใช้ได้สิบอ่ะ
โอ้โห
แปลว่ากลางวันใช้ไฟฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่าทีนี้คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาดูนะ
อ่า เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องค่าไฟเดือนหน้าของบ้านนี้ให้ดู
อ่า ใช่ ถ้าออกมาเสาสามพันนี่ตกใจเลยนะครับ
ว่าจะเป็นไง ตกใจแน่นอนอ่าเพราะนั้นเดี๋ยวยังไงนะฮะถ้าคุณจะติดโซลาร์เซลล์เนี่ยโทรหาเราได้เลยนะครับที่
อ่า ครับผม
Hello Solar
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ